สวัสดีครับผม วันนี้พามาชมบรรยากาศนะครับ วันนี้พามาชมหม่องที่ผมได้โละนะครับ โละไว้ถ้าปลูกสวนนะครับนี่ ตัวนี้เป็นกกบักม่วงนะครับ มะม่วงหิมพานต์นะครับนี่ ตัวนี้หมากม้างโคนต้นเลยนะครับนี่ ดันเหง้าออกเลย ใส่รถไถดันนะครับ ซื้อที่นะครับ ซื้อที่นำเอื้อยนะครับนี่ 4 ไร่นะครับ ไร่ละแสน เอื้อยต่างขายให้นะครับ ธรรมดาก็ 110,000 120,000 นะครับ ดินแถวบ้านอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่พื้นที่คือกันครับ นี่ซื้อต่อจากดินของเจ้าของมานะครับนี่ 4 ไร่นะครับ ได้แถวนี้พอดีนะครับ ได้แถวโน้นพอดี ก็เลยโละต้นไม้ออกนะครับ บัดนี้ผมจะเตรียมไว้ปลูกบักอึนะครับ พอดีปีหน้าได้ปลูกบักอึแบบหลายเลยนะครับ เพิ่มอีกหลายเติบนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นปลูกบักอึคือกันนะครับนี่ ก็ว่าเร่งนะครับ เร่งเตรียมดินไว้ ถ้าผู้ที่สอบถามเข้ามานะครับ ถ้าบ่ทันได้ตอบคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยหลายๆ นะครับ พอดีผมเร่งงานนะครับ ผมยากอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ตื่นแต่ดึกนะครับ เอ้ย นอนดึก ตื่นแต่ดึกนะครับ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาตอบนะครับ เร่งงาน ยามมื้อเช้าก็ต้องเข้าสมดอกบักอึนะครับ ครับ ป่าบักอึ สวยมาผมก็มาดันนะครับ กลางคืนช่วงดึกๆ 3-4 ทุ่มนะครับ กว่าจะได้นอน เพราะว่าก็ไถนะครับ แล้วก็ดันตอไม้ อีกประมาณ 2-3 มื้อนะครับ ก็คือสิแล้วอยู่นะครับ คิดว่าจะเร่ง เพราะว่าช่วงนี้กำลังกล้าเมล็ดพันธุ์นะครับ เร่งประมาณ 7 มื้อนะครับ ก็ต้องเฮ็ดให้มันทันนะครับ เบี้ยบักอึ เดี๋ยวเบี้ยบักอึมันจะใหญ่ก่อนครับ มันจะปลูกยาก นี่แหละครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายนะครับ พามาเบิ่งพื้นที่ที่ซื้อจากเอื้อยนะครับ ซื้อจากเอื้อยไร่ละแสนนะครับ ต่างซื้อต่างขายนะครับ แล้วก็พามาชมนะครับ โละกกไม้โละหญ้าออกนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปบักอึต่อเนื่องนะครับ ยากหลายนะครับ ก็เลย มาลงบอกในคลิปนี้นะครับ ว่าบ่ค่อยว่างนะครับ พอดีผมเบิกตอไม้นะครับ แล้วก็จะไล่ดินนะครับ ไล่ดินปรับแปลงดินนะครับ เพื่อไว้ถ้าปลูกสวนต่อไปนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พามาชมบรรยากาศซื่อๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม